ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ สัปดาห์ที่สองเทศกาลปัสกา และพระศาสนาจักรก็ให้เราฉลองพระเมตตาของพระเป็นเจ้า พระเมตตาของพระเจ้านั้นกว้างใหญ่ไพศาล และไม่มีวันที่เหือดแห้ง ทั้งนี้เพราะพระองค์สร้างมนุษย์มาด้วยความรัก และพร้อมที่จะให้เข้าไปสวรรค์ พระองค์เตรียมที่สำหรับทุกคน และปรารถนาจะพบกับทุกคน ที่สวรรค์นี่นะครับ เมื่อเขาจากโลกนี้ไปแล้ว เราคริสตชนจึงไม่ภาวนาเพียงให้ตนเองและญาติมิตรเท่านั้นที่รอด แต่เรายังภาวนาเพื่อให้ทุกคนได้พบกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างเขาอีกด้วย ในบทอ่านที่หนึ่งหนังสือกิจการอัครสาวกเล่าว่า พระคริสต์เจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ ทำให้กลุ่มคริสตชนที่เพิ่งเกิดใหม่ไม่นาน มีชีวิตชีวา บรรดาคริสตสาวกกระทำอัศจรรย์มากมาย เพราะพลังของพระเจ้าอยู่กับพวกเขา ชุมชนจึงเริ่มเติบโตขึ้นแต่ต้องต่อสู้กับความชั่วร้ายตลอดเวลา และรักษามนุษย์โลกที่บาดเจ็บ ในบทอ่านที่สองสำหรับยอห์นแล้วพระคริสต์เจ้าผู้กลับคืนพระชนมชีพ ทรงชนะความตาย พระองค์เป็นพระผู้ไถ่ของมวลมนุษย์ และเป็นผู้พิพากษาโลกอีกด้วย ท่านจอห์นในนิมิตได้รับคำสั่งจากพระคริสต์เจ้าให้เขียนหนังสือธรรมพระธรรมวิวรณ์ ในนามของพระศาสนาจักร ส่วนพระวรสารวันนี้เราเห็น โทมัสก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อในสิ่งที่เขาไม่เห็น เขาบอกว่าถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เห็นพระเยซูเจ้าข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อ นี่แสดงว่าเขาต้องการความชัดแจ้งและไม่มีใครสามารถทำให้เขาเชื่อ นอกจากองค์พระเยซูเจ้าเท่านั้น ดังนั้นวันนั้นพระเยซูเจ้าประจักษ์มาอยู่ท่ามกลางศิษย์เป็นครั้งที่สอง โทมัสได้เห็นได้สัมผัสพระองค์ เขาจึงเชื่อเขาคุกเข่าลงและ กล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าและพระเจ้าของข้าพเจ้านี่คือการยืนยันว่าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้า ที่ได้กลับเป็นขึ้นมาแล้ว พี่น้องครับ มนุษย์ทุกสมัยมีความสงสัยเรื่องพระเจ้า และต้องการพิสูจน์ว่ามีพระเจ้าจริงหรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการที่ต้องมีก็คือเขาต้องเปิดใจรับพระองค์ วอนขอให้เขาได้พบกับพระองค์ และการได้สัมผัสกับชุมชนที่มีความเชื่อ ดังนั้นกลุ่ม อี บี ซี จึงมีความจำเป็นมากคริสตชนในกลุ่มดำรงชีวิตตามความเชื่อมากเท่าไหร่ ผู้คนก็จะสามารถพบพระเจ้าผ่านทางเขาเหล่านั้น มากเท่านั้น ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์